สวัสดีครับท่านผู้ชม คุณตาวิถีไทยพาท่านผู้ชมมาดูไม้มงคลตอนบ่ายๆเนาะครับเนาะ <laughs> ตอนเที่ยงๆมื้อนี้เอ่อเบิ่งนู้นนี่ท่านผู้ชมอืม ต้นเสน่ห์จันทร์แต่ว่าเป็นต้นเสน่ห์จันทร์เขียวได้ท่านผู้ชมเอ้ยเออได้มาใหม่เป็นสมาชิกใหม่ของบ้านคุณตาวิถีไทยโอสันเออ สวยงามเห็นไหมนี่เขาตัดใบออกเนาะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวเฮาก็สิเอาลงดินเนาะมาพูดถึงเสน่ห์จันทร์เขียวเสน่ห์จันทร์ขาวเสน่ห์จันทร์แดงนี่ ก็มีความงามไปคนละแบบอืมเป็นความงามและที่สำคัญก็คือว่าเขาทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นต้นเสน่ห์จันทร์ที่มีความงามความมงคลไปว่าง่ายๆเป็นต้นไม้มงคลอืม เวลาที่ปลูกไว้ในเฮือนในซานนี่ก็สิเฮ็ดให้เจ้าของบ้านเจ้าของเรือนมีเสน่ห์มีเมตตามหานิยม <laughs> ใครเห็นใครรักใครเห็นใครชอบว่าซั่นโอ้คุณตาวิถีไทยเพิ่นมีสมาชิกใหม่เนาะมื้อนี้เนาะเพิ่นซื้อเอ่อสั่งซื้อทางเคอรี่ได้ท่านผู้ชมเอ้ยทางอินเทอร์เน็ตเนาะ เดี๋ยวนี้ต้นนี้ต้นนี้ต้นนี้กำลังสิ อ่ามีใบอ่อนเนาะใบอ่อนใบน้อยใบอ่อนเห็นบ่นี่อ่ากำลังสิป่งใบคงมาแต่ว่าเพิ่นตัดเอาเอาใบแม่มันออกแล้วให้มันป่งใหม่เนาะท่านผู้ชมเนาะอันนี้อาจจะเป็นเทคนิคของการอ่าขายหรือว่าเทคนิคในการที่สิคือเดียวกับต้นข้าวเนาะคือเดียวกับต้นกล้าต้นข้าวต้นอย่างนี้เวลาที่สิเอาไปปลูกไปเพาะไปชำไปอย่างนี้อืมก็สิตัดเอาใบออกนะตัดเอาใบออกแล้วก็ให้เขาป่งใหม่อืมอันนี้ก็สิเชกเช่นเดียวกันละท่านผู้ชมเอ้ยเอ่อสั่งมาหาต้นเดี๋ยวคุณตาวิถีไทยก็ ได้เสน่ห์จันแดงมาจากบ้าน ยายขายก๋วยเตี๋ยวอยู่หมู่สามเพิ่นบอกว่าคุณตาวิถีไทยเออ เอาเสน่ห์จันเขียวมาแลกเพิ่นว่าเออเอาเสน่ห์จันเขียวมาแลกนะเพิ่นว่า ผมพัดได้เสน่ห์จันแดงนำเพิ่นเนาะมากระถางนึง <laughs> เอออยากได้เสน่ห์จันเขียวไปหาอยู่ไสกะบ่มีนะเออไปหาอยู่บ้านครูสุ่มครูสุ่มก็บอกโอ้ ยากยากเพราะพันยากเสน่ห์จันเขียวนี่เพิ่นว่า <laughs> เออสังเกตได้แน่ใดว่าเป็นเสน่ห์จันเขียวสังเกตได้ตรงที่ก้านของเรานี่นี่นี่พวกก้านอ่าก้าน ช่อใบนี่สิเป็นสีเขียวท่านผู้ชมเอ้ยแต่ใบนี่ก็สิมีลักษณะคล้ายๆแบบนี้แหละนะคล้ายๆรูป หัวใจใบโพนี่แหละอ่านิดหน่อยนิดหน่อยนะบ่บ่แตกต่างกันปานใด เสน่ห์จันแดงนี่เสน่ห์จันโกเมนเสน่ห์จันเขียวเสน่ห์จันขาวนะ ลักษณะสามและก็มีอีกเสน่ห์จันอันนึงได้ท่านผู้ชมที่ อ่าคุณตาวิถีไทยเข้าไปเบิ่งใน อ่า YouTube เนาะมีหลายๆคนมาอ่าลงไว้ เดี๋ยวก็สิหามาคือกัน ให้มันมีสามเสน่ห์สี่เสน่ห์เนาะท่านผู้ชม <laughs> ปฏิโทบาทนี้เฮือนคุณตาวิถีไทยก็สิมีแต่ต้นเสน่ห์จันทร์เนาะเออจันเขียวจันแดงจันขาว จันโกเมนอืมอันนี้จันเขียวได้มาใหม่นี่นี่นี่ท่านผู้ชมเอ่อผู้จัดการเพื่อนก็เห็นได้โหคุณตาวิถีไทย วันนี้มาแบบ แบบแรกเริ่มเดิมทีเลยเนาะคือแรกเริ่มเดิมทีคือเริ่มตั้งแต่ได้มานะ อันนี้เป็นปฐมกาลเป็นปฐมบท <laughs> ของการได้ต้นไม้ส่วนใหญ่แล้วก็ซีซีรีวิวตอนที่เขาเจริญเติบโตออกใบออกหยังเนาะออกดอกออกหยำแต่อันนี้บางคนก็มีได้บางยูทูบเบอร์บางบางท่านก็บอกว่าวันนี้ได้ต้นไม้มาใหม่ค่ะสมาชิกใหม่ครับเพิ่นว่าแกะกล่องก็มีได้นี่นี่เห็นบ่นี่แกะกล่องบางคนก็โห คุณตาวิถีไทย กล้าซื้อทางอินเทอร์เน็ตเนาะเพิ่นว่าย่านย่านถึกเขาปลอมบ่มันก็มีบ้างเฮาก็ต้องเสี่ยงนะ ก็ต้องเสี่ยงอย่างเช่นกล้วยนี่ ที่ที่เพิ่งออกมาต้นนึงนี่อ่ารู้สึกว่าสิบ่เป็นด่างนะท่านผู้ชมเอ้ยเออที่ติดตามสิเป็นใบสีเขียวอ่อนล้วนเลยนะเดี๋ยวเดี๋ยวมือใหม่เดี๋ยวคุณตาวิถีไทยสิสิรีวิวให้เบิ่งว่าต้นกล้วยที่ได้มาที่ที่เขาขายว่าเป็นต้นกล้วยด่างนะอืมเป็นกล้วยปลาด่าง เวลามันออกมาใบน้อยๆซ้ำนี่นะ ยังบ่เห็นด่างเลยนะเป็นสีเขียวล้วนแสดงว่าเราถูกหลอกหรือเปล่าเนาะอาจซิแมนท่านผู้ชมเอ้ยอาจซิแมนเนาะ <laughs> อันนี้แหละซื้อของทางอินเทอร์เน็ตนี่มันเสี่ยงอาจจะปลอมบ้างจริงบ้างเท็จบ้างเนาะท่านผู้ชมบ่แน่นอนบ่แน่นอนอืมบ่แน่นอนก็บ่เป็นหยัง เนาะก็ถือว่าเป็นความเสี่ยงที่เฮาอ่าถ้าได้มาก็ดี นะของแท้อันนี้คือกันนี่นี่เห็นบ่นี่เสน่ห์จันเขียวนี่เงาบักใหญ่ท่านผู้ชมเอ้ยแนวสิเป็นตาเจริญเติบโตคักอยู่ได้นี่คักอยู่ได้อืมคักอยู่ ผู้จัดการ โรงแรมคุณตาวิถีไทย เสน่ห์จันเขียวนี่ผมอยากได้เหมือนกันนะอ่าเพาะพันธุ์เร็วๆเด้อขยายไวๆเพิ่นว่าอ่า ให้มันออกต้นออกอะไรไวๆเดี๋ยวผมจะสั่งซื้อสิบกระถางเพิ่นว่า <laughs> เออเออ คุณอันคนผู้จัดการเพิ่นบอกสิบกระถางนะเพิ่นสิเอาไปปลูกที่อ่าป้ายโรงแรมนะทางเข้าโรงแรมให้มันมีสามตอนนี้มีอยู่แล้วสองเสน่ห์ เสน่ห์จันขาวเสน่ห์จันแดงนะที่เรียกว่าเสน่ห์จันโกเมนนี่แล้วก็ยังเสน่ห์จันเขียวยังบ่มีเพิ่นว่ายังบ่มีอ่าคุณตาวิถีไทยเพาะพันธุ์ไวๆเพิ่นว่า <laughs> เออเออ เอาจังซี่ผู้จัดการ เลิกงานแหละไปถามเบื้องร้านอาหารคุณยายที่อยู่ด้านข้างโรงแรมดูสิว่าเพิ่นมีอยู่บ่นะว่ามีอยู่หรือไม่อืม เลิกงานเพิ่นก็ลงไปถามคุณยายคุณยาย เสน่ห์จันทร์เขียวนี่ อ่า มีไหมที่คุณตาวิถีไทยเอามารีวิวนี่มีหรือเปล่าอืมเพิ่นลงไปเบิ่งนะ คุณยายเราก็บอกว่าโอ้ ที่คุณตาวิถีไทยเอามารีวิวน่ะเหรอเสน่ห์จันทร์เขียวนะเพิ่นก็ แม่นแล้วเออ คุณยายเราก็ไปหลังหลังร้านนะแล้วก็หยิบมากระถางใหญ่ๆนะ เสน่ห์จันทร์เขียวกอบักใหญ่ผู้จัดการอยากได้เสน่ห์จันทร์เขียวอันนี้ใช่ไหมผมว่าโอ้ ได้การได้การคุณยาย ผมอยากได้เสน่ห์จันทร์เขียวนี่แหละยังไม่มีเลยผมว่า <laughs> เออสิโทรไปแคนเซิลคุณตาวิถีไทยละบ่เพิ่นว่าซะบ่เพิ่นว่า <laughs> เอาละกระเทินได้สั่งเล่าแหละเออบ่เป็นหยังเอามาเราก็เป็นปลูกไว้เป็นต้นไม้มงคลเนาะอืมบ่เสียหายถ้าหากว่ามีแขก หรือว่ามีอ่าอาคันตุกะมา อ่าโรงแรมเนาะเฮาก็เฮ็ดเป็นของชำร่วยเฮ็ดเป็นของขวัญของที่ระลึกให้กับแขกที่มาพักโรงแรมก็ได้นะ <laughs> ถ้ามันมีจำนวนมากๆบาทนี้คุณครู ยกกระถางต้นเสน่ห์จันเขียวนี่เอาเข้ามานะนักเรียน ตอนที่มันงามๆไหนเอ่อตอนที่มันงามๆนักเรียนวันนี้คุณครูจะให้พวกเธอ วาดต้นเสน่ห์จันเขียวนะที่มีความงามโดดเด่นอืม ช่วงนี้เพิ่นกาคุณครูเพิ่นกากำลังเอาต้นไม้ต่างๆมาให้นักเรียนได้วาดได้เขียนได้ระบายสีเนาะคุณครูครับ ต้นเสน่ห์จันเขียวที่คุณครูเอามานี่ผมก็เพิ่งเคยเห็นเป็นครั้งแรกว่าซั่น <laughs> นักเรียนนักเรียนเห็นเป็นครั้งแรกเอาละพวกเธอวาดนะวาดแล้วก็ระบายสี ให้สวยๆเลยนะอืม แล้วก็เขียนชื่อลงไปเสน่ห์จันเขียวไม้มงคลภาษาจีนภาษาอังกฤษภาษาฝรั่งเศสนะเขียนลงไปใต้ชื่ออืมบาดนี้ ระดับมหาลัยได้ระดับมหาลัยนี่ต้องพูดถึงการวิเคราะห์วิจัยเกี่ยวกับต้นไม้มงคลต่างๆหรือว่าต้นไม้อ่าพฤกษศาสตร์ที่อยู่ในบริเวณรอบรอบๆในท้องถิ่นเนาะอืม นิสิตนักศึกษาที่รักว่าซั่นโอ้โทโทต้องพูดถึงที่รักได้ เพราะว่าต้องเว้ามวลๆระดับมหาลัยนี่ต้องพูดเพราะๆเพราะว่าตัวนักศึกษาเองและกาอ่าครูนี่โตบักแงเอฟบักเอฟเท่ากันนะ <laughs> เออวันนี้อาจารย์จะให้พวกเธอได้วิเคราะห์วิจัยเกี่ยวกับต้นเสน่ห์จันเขียวนะ อ่าเราจะมาศึกษาดูว่าเสน่ห์จันเขียวนี่มีพื้นถิ่นมาจากประเทศอะไร นะมีชื่อวงว่าอะไรวงนี่คือวงตระกูล อ่าเป็นพันธุ์เป็นพันธุ์หยังนะเป็นตระกูลต้นหยังต้นบอนบ่ต้นบอนบ่หรือว่าต้นอ่าต้นไม้ชนิดหนึ่งที่มี เผ่าพันธุ์ลักษณะแบบนี้นะมีเงามีกอมีแบบนี้เอ่อพวกต้นอ่าเผ่าพันธุ์ที่เกี่ยวกับ อ่าที่มีเงาแบบนี้นะแล้วก็มีลำมีใบขึ้นสลับไปสลับมาแบบนี้นะมันจะมีพงมีพันธุ์มีเผ่าของเขาอยู่เออเผ่าพันธุ์เขาเรียกว่าวง <laughs> เป็นภาษาอังกฤษปฏิโทวิชาการ ระดับมหาลัยนี่ต้องวิชาการ เอาไปวิเคราะห์วิจัยเอาไปศึกษาดูโดยละเอียดว่า วิธีปลูกอย่างไรเป็นพืชพื้นถิ่นของ ของทวีปไหน มาจากทวีปอะไรประเทศอะไรเนาะเป็นของไทยหรือเปล่าและก็เวลาปลูก โอ้นกนกท่านผู้ชม ข้างๆเวลาปลูกนี่ปลูกแบบใดอยู่ใน สภาพอากาศดินฟ้าอากาศแบบไหนเนาะโอ้ได้การระดับนี้ต้องวิเคราะห์วิจัยเกี่ยวกับเรื่องนี้ได้อืม บาดนี้ มาอาจารย์ผู้ที่เห็นเกี่ยวกับวัตถุมงคล พวกเธอไปดูสิคุณตาวิถีไทยมารีวิวเกี่ยวกับต้นไม้อะไรเหรอวันนี้นะอ่า อาจารย์ คุณตาวิถีไทยเพิ่นเอาต้นเสน่ห์จันเขียวได้มาเมื่อนี้เออปะงามขนาดยังบ่ทันได้นี่นี่เห็นว่ากำลังสิแตกเงาะเน่าอ่านี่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  แตกยอดอ่อนออกเนาะขนาดยังบ่ทันได้เป็นต้นขึ้นมาเป็นใบขึ้นมานี่ ก็มีความงามแหละผมก็เพิ่งเคยเห็นเป็นครั้งแรกเพิ่นว่าเสน่ห์จันเขียว เอามาเลยสั่งมาเลยเพิ่นว่าคุณตาวิถีไทยเพิ่นก็ให้จัดซะก่อนเพิ่นว่าให้ปลูกเป็นต้นสวยๆขึ้นก่อน <laughs> เออแล้วจังสิเอามาให้เพิ่นว่าแม่นไผก็ตามอืม ถ้าได้วัตถุ อ่ามวลสารที่เป็นต้นไม้มงคลที่เกี่ยวกับอ่าต้นอันนี้นี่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 เสน่ห์จันเขียวนี่อ่าใบหลายคนก็บอกโหอาจารย์ก็บ่เคยเห็นจักเทื่อเสน่ห์จันเขียวมันเป็นแบบใดฮึเพิ่นว่าอ่าถ้าเอามาทำเป็นวัตถุมงคลประกอบมวลสารวัตถุมงคลเข้าพิธีเจ็ดวันเจ็ดคืนบริกรรมคาถาคือสิมีเสน่ห์เมตตามหานิยมเนาะว่าซั่นเออ แต่พวกเธอได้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 เพิ่นก็บอกว่าพวกเธอจะต้องเป็นคนดีมีคุณธรรมนะอ่าเป็นคนดีรู้จักกตัญญูรู้คุณ วัตถุมงคลที่ได้ไปก็จังสิมีคุณค่ามีมี อ่าฤทธานุภาพว่าซั่นเออนี่แหละนี่แหละเพิ่นก็เป็นกุศโลบาย ให้อ่าลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นนะ เฮ็ดดีทำดีพูดดีทำดีนะแต่ถ้าหากว่ามะเรกเกเรเป็นคนบ่ดีนักเลงหัวไม้นะอ่าวัตถุมงคลที่ได้ไปก็สิเปรียบประดุจได้กับ เศษหินดินทรายทั่วไป ไร้คุณค่าซ้อยยังบ่ได้นะ <laughs> เออได้การ นายห้างทอง นายห้างทองเพิ่นก็บอกว่าคุณตาวิถีไทยเออ ต้นเสน่ห์จันทร์เขียวนี่ ฟังแต่ชื่อก็เป็นมงคลแล้วเพิ่นว่าฟังแต่ชื่อก็เป็นมงคลแล้ว คำว่าเสน่ห์จันทร์มันก็งามด้วยชื่องดงามด้วยชื่อเป็นมงคลด้วยชื่อเนาะเออผมอยากได้หนึ่งกระถางนะถ้าหากว่าจัดเรียบร้อยแล้วนี่เอามาให้ผมด้วยเพิ่นว่าอืมผมสิไปปลูกในกระถางมังกร อ่าในหน้าห้างทองผมนั่นแหละอืมเวลาแขกไผไปมาก็สิได้เห็นได้พบได้เห็นได้เจอแล้วก็เป็นมงคลนะเป็นมงคล <laughs> โอ้ happy ending หรือยังตัวละครของคุณตาวิถีไทยอ่าบ่ว่าสิเป็นอาจารย์ที่เอาไปให้นักศึกษาวิเคราะห์วิจัยเนาะ คุณครูที่เอาไปให้นักเรียนได้วาดได้เขียนได้ระบายสีได้รู้จักชื่อต้นไม้นะผู้จัดการเอาไปปลูกอยู่ในกระถาง อ่าอยู่ใน กระถางหน้าป้ายโรงแรมและก็ตรงสวนนะตรงสวนที่เป็นอ่าเกี่ยวกับสวนมงคลเพื่อนนี่ เวลาที่แขกมากินข้าวกินน้ำนี่เพื่อนก็สิบอกว่าอ่าต้นไม้ที่พวกเราเอามาปลูกนี้ก็เพื่อ ให้แขก ได้พบได้เห็นได้เจอเนาะได้พบได้เห็นได้เจอและก็เป็นมงคล ช่วงที่แขกเช็คเอาท์นะก็สิมีของชำร่วย เป็นกระเช้าของฝากจากโรงแรมก็คือกระเช้าต้นไม้มงคลบ่ว่าสิเป็นเสน่ห์จันทร์ขาวเสน่ห์จันแดงเสน่ห์จันเขียวนะ ล้วนแล้วแต่เป็นต้นไม้มงคลแขกประทับใจนะเวลาที่เพิ่น ให้ดาวให้ดาวให้คะแนนโรงแรมสิเป็นระดับหนึ่งดาวสองดาวสามดาวสี่ดาวห้าดาวนี่อยู่ที่แขกเอาให้ได้อืมถ้าเพิ่นยิบดาวใส่โลนะตรงหน้าเคาน์เตอร์นะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแสดงว่าระดับพรีเมียมนะสุดยอดมากเป็นระดับห้าดาวประทับใจ เออทุกๆด้านว่าซั่น <laughs> เอาละเนาะสำหรับมื้อนี้เดี๋ยวคุณตาวิถีไทยก็เตรียมดินไว้แล้วนะเตรียมดินไว้แล้วกะสิอ่าบ่มีขั้นตอนในการปลูกเนาะเดี๋ยวสิซ่าเวลาเฮาก็สิมาพูดถึงคุณลักษณะคุณประโยชน์ความเป็นไม้มงคลให้ท่านผู้ชมได้ฟังแค่นั้นเองส่วนตอนขั้นตอนในการปลูกเดี๋ยวคุณตาวิถีไทยจะทำอย่างเร็วนะอย่างเร็วใส่ถุงใส่ถุงเอาน้ำเอาบรรจุอันนี้ใส่ดินใส่ถุงใส่ดินใส่ถุงแล้วก็รดน้ำนะแล้วก็เรียบร้อยแล้วก็มารอดูกันในคลิปต่อไปตอนที่เขาเจริญเติบโตเนาะเป็นต้นไม้สวยๆอืมผลิดอกออกใบก็แล้วกันสำหรับมื้อนี้ขอให้ท่านผู้ชมที่ติดตามคุณตาวิถีไทยอยู่ดีมีแหงสุขภาพแข็งแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีให้เป็นเศรษฐีมือหุ่งมือหน้านอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสนให้ได้แก้วแหวนมณีโชติเดินทางไปไสมาไสใกล้ไกลก็ขอให้อยู่รอดปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีอยู่ทั่วสากลโลกปกป้องคุ้มครองท่านและก็ญาติสนิทมิตรสหายของท่านให้พ้นจากสัมภเวสีผีวิญญาณชั่วร้ายและก็สิ่งที่เป็นอัปมงคลต่างๆให้หลีกหนีไปไกลๆให้พบเจอแต่สิ่งที่ดีงามเนาะท่านผู้ชมเนาะขอให้เจ้ากรรมนายเวรที่ตามมาจองเวรจองกรรมท่านปล่อยปะละวางอโหสิกรรมให้ซึ่งกันและกัน ในทุกภพทุกชาติไปเนาะท่านผู้ชมสำหรับมื้อนี้พระเอกของเรื่องก็คือ ต้น เสน่ห์จันทร์เขียว สมาชิกใหม่ ของบ้านคุณตาวิถีไทย ไม้มงคลครับท่านผู้ชม